รายได้พุ่งแต่ภาษีสูง ภาษีบุคคลธรรมดากำลังฉุดธุรกิจคุณอยู่หรือเปล่า เป็นเหตุผลว่าทำไมหลายคนรายได้เพิ่ม แต่เงินเก็บกลับไม่เพิ่ม เพราะติดกับดักภาษีบุคคลธรรมดาค่ะ ภาษีบุคคลธรรมดาใช้อัตราก้าวหน้า ยิ่งรายได้สูง ยิ่งโดนภาษีเยอะขึ้น บางคนถึง 35% ในขณะที่นิติบุคคลเสียภาษีเพียง 15-20% เท่านั้น และยังหักค่าใช้จ่ายธุรกิจได้เต็มที่ ถ้าธุรกิจคุณมีรายได้ต่อปีเกิน 1.2 ล้านบาท หรือเริ่มมีลูกค้าขอใบกำกับภาษี นี่คือสัญญาณว่าคุณควรพิจารณาจดบริษัทเพื่อวางแผนภาษี ลดภาระ และทำให้เงินทำงานแทนคุณ จำไว้นะคะ ภาษีไม่ใช่แค่ภาระ แต่คือเครื่องมือ ถ้ารู้จักใช้ให้ถูกวิธี ชอบคลิปแบบนี้กดติดตามไว้ได้เลยค่ะ